สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ เรามาดูกันครับว่าจะเป็นเหรียญที่ติดอยู่1 ใน 10เป็นอันดับที่หายากหรือไม่ และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับท่าน ถ้าท่านมีนะครับ โปรดดูคลิปนี้ให้ดีๆนะครับท่านจะได้รู้ว่า จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับถ้าจำนวนการผลิตน้อยแล้วก็ท่านมีเฮแน่นอนครับท่าน อนาคตไม่ธรรมดาครับรับรองว่ารวยเละแน่นอนครับท่านถ้าท่านเก็บได้เยอะนะครับ แต่ถ้าท่านยังไม่มีเลยก็พยายามนิดนึงครับท่านจะเจอแน่นอนครับท่านเพราะยังพอมีให้หาเก็บอยู่ครับในระบบหมุนเวียนครับแต่ผมบอกว่า ยากนิดนึงนะครับท่าน แทบจะหาไม่เจอแล้วนะครับเนี่ยพูดตรงๆครับแต่ว่าอยู่ในระดับมืออาชีพของนักสะสมแล้วก็มีเป็นร้อยครับ แต่สำหรับผมนักสะสมสมัครเล่นเนี่ยมีครับแต่น้อยครับ เช่นผมนะครับ แต่บางคนไม่มีเลยครับท่านบอกตรงครับท่านที่เข้ามาใหม่นี่คงไม่รู้หรอกว่าเหรียญปีพ.ศ.นี้ผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ จำนวนการผลิตนะครับและเหรียญ ในระดับUNC นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับไม่รู้แน่นอนเลยนะครับท่าน แต่สำหรับผมแล้วมีข้อมูลครับทุกพ.ศ.เลยครับท่านว่า จำนวนการผลิตแต่ละพ.ศ.นั้นอยู่ที่เท่าไหร่ครับนี่แหละสำคัญครับถ้าผลิตน้อยรับรองว่า อนาคตของท่านไม่ธรรมดาแน่นอนครับเตรียมทุบกระปุกหาได้เลยนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับเนี่ย เป็นลักษณะเหรียญแบบสองสีนะครับ คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นนะครับท่านส่วนตรงกลางคือสีทองครับ ล้วนๆเลยครับท่าน เป็นลักษณะเหรียญแบบตัวติดสองสีตัวติดนะครับเนี่ยสวยงามมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน มาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับเหรียญนี้ครับโอ้โหครับพลิกกลับมาปุ๊บเห็นรอยบุบบี้ปั๊บเลยครับท่านนี่ครับยังไม่ทำการล้างนะครับมันก็เลยลักษณะ แบบนี้ครับเป็นโมโมมองมองยังไงชอบคนครับ ไม่เป็นไรครับเหรียญแบบนี้ล้างออกครับเพราะว่าเป็นสิ่งสกปรกไม่มากมายอะไรเลยครับสำหรับเหรียญนี้นะครับสวยงามเอาการนะครับเนี่ย สำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็มีรอยบุบรอยบี้ตามขอบเหลี่ยมนี่เยอะไปหมดเหมือนกันนะครับแต่ไม่ถึงกับมากมายอะไรแต่ก็เห็นเรื่อยๆอยู่นะครับ ตามขอบนะครับไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังครับขอบเฟืองขอบแบบนี้นะครับท่าน แต่อยู่ในขอบเฟืองนี้ไม่ค่อยมีครับแต่ละเรียบมีครับแต่น้อยครับ เรามาดูด้านหลังดีกว่านะครับเนี่ยว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรเอ่ยนี่ครับ ประเทศไทยครับอักษรเบรลครับทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาพ.ศ. 2536 ครับท่าน 2536 นะครับเนี่ย ไม่ได้ติดอยู่ใน10อันดับที่หายากนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2536 นี้นะครับท่าน ส่วนตรงกลางนี่คือวัดพระปางวัดอรุณราชวรารามครับ นี่ครับพระปางวัดอรุณนะครับเนี่ยหรือว่าวัดอรุณราชวรารามนี่นะครับท่าน ก็มีการสึกหรอนิดนึงนะครับสำหรับวัดอรุณครับเรามาดูรอยนูนตรงนี้ครับ อันนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับท่านรู้สึกว่าจะมีการสึกหรอเยอะพอสมควรนะครับท่าน รอยนูนของเจดีย์ขึ้นมาตรงนี้ครับตรงกลางนี้นะครับไม่ค่อยจะมีแล้วครับ รู้สึกว่าจะสึกหรอไปเยอะเหมือนกันครับขูดขีด อะไรมาบ้างก็ไม่รู้ครับ ตามลงมาอันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาครับและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาท อาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2536 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26 มิลลิเมตร น้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน ส่วนความหนาของเหรียญอยู่ที่นี่ครับ2 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับท่าน2 มิลเองนะครับ จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ยสำหรับปี 2536 นี้นะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยอยู่ที่ 10,556,000 เหรียญนะครับท่าน 10,556,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ300 บาทไปแล้วครับท่าน300 บาทนะครับสำหรับ UNC นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับ ยังไม่ขยับครับอยู่ที่80 ถึง 120 บาทเท่านั้นเองนะครับ